วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้น Target หรือ TGT กันหน่อยนะครับ บริษัทค้าปลีกที่เอ่อหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี
ค่ะ Target Corporation
ครับ เขามีเป้าหมายน่าสนใจนะ ช่วยให้ครอบครัวค้นพบความสุขในชีวิตประจำวัน อะไรแบบนี้ ผ่านสินค้าหลากหลาย ความคุ้มค่า บริการดูเป็นมิตร
ใช่ค่ะ คือ Target เนี่ยเขาทำธุรกิจทั้งหน้าร้านจริงเอ่อแล้วก็ช่องทางดิจิตอลด้วย แต่ว่าหัวใจสำคัญจริงๆ คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Stores as Hubs
Stores as Hubs ยังไงนะครับ
ก็คือเขาใช้ร้านค้าเป็นเหมือนศูนย์กลางเลยค่ะ ในการกระจายสินค้า คือลองนึกภาพนะคะ กว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของยอดขายสินค้าช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันถูกจัดการผ่านร้านค้านี่แหละ
อ๋อ หมายถึงว่าไม่ว่าจะซื้อที่ร้านหรือสั่งออนไลน์
ใช่ค่ะ สั่งออนไลน์ก็ให้ร้านจัดการส่ง หรือลูกค้าไปรับเองที่ร้าน แบบนี้มันช่วยให้ส่งของได้เร็วขึ้น แล้วก็เอ่อคุมต้นทุนได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม ครับครับน่าสนใจมากครับเรื่องใช้ร้านเป็นศูนย์กลาง แล้วถ้ามองเรื่องตัวสินค้าล่ะครับ อะไรเป็นรายได้หลักๆของ Target เขาครับ
กลุ่มใหญ่สุดที่ขับเคลื่อนรายได้เลยนะคะ คืออาหารและเครื่องดื่ม
อ๋อ อาหารนี้เอง
ค่ะ ตามมาติดๆด้วยพวกของใช้จำเป็นในบ้าน อันนี้ก็เป็นตัวดึงลูกค้าเข้าร้านได้ดีมากๆเลย นอกจากนั้นก็มีกลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์ พวกของแต่งบ้าน เฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้า เครื่องประดับ
ครับ
แล้วก็สินค้ากลุ่ม hardlines อย่างเอ่ออิเล็กทรอนิกส์ ของเล่น แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ความงามค่ะ
ครบวงจรเหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีรายได้อื่น ๆ อีกนะคะ เช่นจากธุรกิจโฆษณาของเขาเองที่ชื่อ Roundel แล้วก็ส่วนแบ่งจากบัตรเครดิต Target Circle Cards
อ่า พอพูดถึง Target เนี่ย ผมนึกถึง สอง อย่างเลย คือสินค้าแบรนด์ของตัวเองกับโปรแกรม Target Circle
ใช่เลยค่ะ สำคัญมาก
สองเรื่องนี้มันเป็นกลยุทธ์สำคัญยังไงบ้างครับ เล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ตัวแบรนด์ของ Target เองหรือที่เขาเรียกว่า Own Brands เนี่ย สร้างยอดขายได้เยอะมากนะคะ ประมาณเอ่อหนึ่งในสามของทั้งหมดเลย
โอ้โหหนึ่งในสาม
ใช่ค่ะ ข้อดีมาก ๆ เลยคือ มันมักจะให้กำไรขั้นต้น หรือ gross margin เนี่ย สูงกว่าแบรนด์ข้างนอกที่รับมาขาย ถือเป็นตัวสร้างความแตกต่างที่สำคัญเลย
กำไรดีกว่านี้น่าสนใจ แต่มันก็น่าจะมีความท้าทายซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการสต็อกสินค้าพวกนี้
ถูกต้องเลยค่ะ ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็คือเรื่องการคาดการณ์ความต้องการตลาดให้แม่นยำ เพราะสินค้าพวกนี้มันต้องวางแผนผลิตล่วงหน้านานกว่าปกติ ถ้าเกิดคาดการณ์พลาดไป ก็อาจจะเจอปัญหาสินค้าล้นสต็อก หรือไม่ก็ขาดสต็อกไปเลย
อืม เข้าใจได้ครับ
ส่วน Target Circle อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยสร้างความผูกพันกับลูกค้า เขามีให้ส่วนลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าใช้จ่ายผ่านบัตร Target Circle ของเขา
ครับ บัตรนี้มีหลายแบบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งเดบิต เครดิต Mastercard Reloadable ล่าสุดเขาก็เพิ่งปรับปรุงโปรแกรมไป คือรวมบัตรเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเลย แล้วก็เพิ่มทางเลือกให้มีสมาชิกแบบเสียเงินด้วย ชื่อ Target Circle สามร้อยหกสิบ
อ๋อ มีแบบสีเงินด้วย
ค่ะ เพื่อให้สิทธิประโยชน์มากขึ้นไปอีก ก็หวังจะกระตุ้นให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำบ่อย
ครับผม ตรงนี้ขอฝากนิดนึงนะครับ ฝากกดติดตามช่อง The Money Wealth กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ แบบนี้กันนะครับ
ๆ ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ทีนี้มาถึงเรื่องการแข่งขันบ้างครับ ในยุคที่แบบโอ้โหคู่แข่งตัวใหญ่เบิ้มเลย ทั้ง Walmart Amazon แถมยังมีเรื่องเงินเฟ้ออีก Target เขาปรับตัวยังไงครับ ให้อยู่รอดแล้วก็เติบโตได้
Target เขาเลือกสู้ด้วยการสร้างความแตกต่างค่ะ คือเน้นนำเสนอสินค้าที่มีสไตล์ ควบคู่ไปกับความคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของตัวเองที่คุยกันไป
ครับ
หรือแบรนด์ดัง ๆ ทั่วไป แล้วก็มีการจับมือกับ partner พิเศษด้วย อย่าง Ulta Beauty ในโซนเครื่องสำอาง หรือว่า Disney Levi's อะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ดึงดูดลูกค้าเฉพาะกลุ่ม
โอ้ มีพันธนาพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็ใช้กลยุทธ์เรื่องราคา คือตั้งราคาต่ำทุกวัน ควบคู่ไปกับโปรโมชั่นต่างๆ แล้วก็ลงทุนต่อเนื่องเลยค่ะ ทั้งปรับปรุงร้านเดิม เปิดสาขาใหม่ รวมถึงพัฒนาช่องทางดิจิทัล ทั้งแอป ทั้งเว็บ ให้มันใช้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น
นอกจากการสร้างความแตกต่างด้านสินค้าบริการประสบการณ์แล้ว ด้านการดำเนินงานภายในล่ะครับ มีปรับปรุงอะไรอีกไหม
มีการลงทุนเยอะเหมือนกันค่ะ ในด้านเทคโนโลยี รวมถึงเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการต่างๆ มากขึ้น แล้วก็พยายามควบคุมต้นทุนการดำเนินงานให้ดีที่สุด
อืม ก็คงต้องทำเนาะเพราะความท้าทายมันเยอะ
ใช่ค่ะ ทั้งจากเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน แล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคที่ตอนนี้เอ่อค่อนข้างอ่อนไหวเรื่องราคามากขึ้น ซึ่งมันก็กระทบต่อการคาดการณ์แล้วก็การลงทุนของเขาพอสมควรเลยค่ะ
ครับ แล้วถ้ามองในมุมของนักลงทุนล่ะครับ หุ้น TGT นี่ถือเป็นหุ้นสไตล์ไหน น่าสนใจสำหรับพอร์ตแบบไหนเป็นพิเศษไหมครับ
Target เขามีแนวทางการจัดสรรเงินทุนที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ลำดับแรกเลยคือเขาจะให้ความสำคัญกับการลงทุนเพื่อการเติบโตอย่างมีกำไรก่อน
ครับ ลงทุนก่อน
ค่ะ ตามมาด้วยการจ่ายปันผล อันนี้เขาพยายามจ่ายสม่ำเสมอ แล้วก็พยายามเพิ่มขึ้นทุกปีด้วยอย่างปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ก็จ่ายรวมไป สี่จุดสี่หก ดอลลาร์ต่อหุ้น ถือเป็นหุ้นที่ให้ปันผลน่าสนใจตัวหนึ่งเลย
ปันผลสม่ำเสมอ
ค่ะ แล้วก็ลำดับสุดท้ายคือการซื้อหุ้นคืน เพื่อสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้น ตอนนี้เขาก็มีโครงการใหญ่อยู่มูลค่า สิบห้าพัน ล้านดอลลาร์ เริ่มตั้งแต่ปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็ซื้อคืนไปแล้วประมาณ หกจุดสาม พันค่ะ
โห ซื้อคืนเยอะเหมือนกัน
ถ้าดูตัวชี้วัดประสิทธิภาพอย่าง อาร์ โอ ไอ ซี หรือผลตอบแทนต่อเงินลงทุนเนี่ย ล่าสุดอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เอ่อน่าสนใจนะคะในธุรกิจค้าปลีก
ครับ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
แต่แน่นอนค่ะว่าความเสี่ยงมันก็มี ทั้งเรื่องการแข่งขันที่รุนแรงมากๆ สภาพเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน ความท้าทายในการจัดการสินค้าคงคลังโดยเฉพาะพวก own brands ที่เราคุยกันไป
ใช่ใช่ที่ว่าคาดการณ์ยาก
ค่ะ แล้วก็มีความเสี่ยงด้านไซเบอร์ ต้นทุนแรงงานที่อาจจะสูงขึ้น เพราะพนักงานเขาเยอะมากนะ กว่า สี่แสนสี่หมื่น คน แล้วก็ต้องดูด้วยว่าการลงทุนต่างๆ ที่ทำไปเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้หรือเปล่า
อืม ครับครับ ก็ต้องพิจารณาหลายด้านจริง ๆ สรุปแล้ว Target ก็คือยักษ์ใหญ่ค้าปลีกที่พยายามสร้างจุดเด่น เอกลักษณ์ของตัวเอง ด้วยแบรนด์ของเขาเอง ประสบการณ์ลูกค้า แล้วก็การผสมผสานช่องทางออนไลน์กับหน้าร้านที่ดูแข็งแกร่งดี
ค่ะ แล้วก็มีนโยบายคืนกำไรให้นักลงทุนที่ชัดเจน ทั้งปันผลทั้งซื้อหุ้นคืน
ใช่ครับแต่
แต่คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือ ท่ามกลางสมรภูมิค้าปลีกที่แข่งกันดุเดือดเหลือเกิน แล้วก็ผู้บริโภคที่ดูจะเน้นความคุ้มค่ามากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย กลยุทธ์ที่เขาเน้นเรื่องความสุขในชีวิตประจำวัน แล้วก็พยายามสร้างความแตกต่างด้วยสินค้ากับบริการเนี่ย มันจะยังคงเป็นแม่เหล็กดึงดูดลูกค้าได้ดีพอไหม แล้วจะขับเคลื่อนการเติบโตเพื่อสร้างผลตอบแทนที่น่าพอใจให้นักลงทุนในระยะยาวได้ต่อเนื่องหรือเปล่า
อืม นั่นสินะครับ
ค่ะ อันนี้คือประเด็นที่ต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ